สวัสดีครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้ เราจะมาดูวิธีการนะครับเวลาเราจะส่งล้อนะครับ อ่าไปต่างจังหวัดนะครับคุณลูกค้าสั่งนะครับวิธีการอ่าทำอย่างไรบ้างครับตั้งแต่นะครับอ่าเริ่มต้นที่ลูกค้าโอนยอดมาแล้วนะครับคือหนึ่งนะครับเราก็ จะทำการ อ่าแพ็คนะครับอ่าป้องกันล้อนะครับคุณลูกค้าเป็นรอยตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับอ่าป้องกันนะครับก็อย่างน้อยๆก็เวลาทับเวลาซ้อนก็จะได้ไม่โดนล้อเรานะครับก็อุปกรณ์หลักๆก็จะมีนะครับอ่าผ้า เทปนะครับเทปเทปขุ่นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคัตเตอร์นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการอ่าแพ็คนะครับว่าอ่าทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีแพ็คยังไงนะครับ ก็มาซื้อกับของกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับได้รับของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็อ่าบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านอย่างแน่นอนนะครับอ่าอันดับแรกเราก็ต้องทำการพันไปก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับอ่าดูดูนะครับ อ่าพันอย่างนี้แล้วก็นะปิดไปอย่างนี้นะครับนี่ อ่าโอเค อย่างดีเราแพ็คให้อย่างดีเลยครับนี่โดยช่างผู้ชำนาญการ ช่างเปิดนะจ๊ะ อ๋อช่างเปิดช่างเปิด โอ้ยลองดูดูรองเท้าก็กินขาดแล้วดูดิ โอเค นี่ เรียบร้อยครับอ่ารีดรีดอากาศนิดนึง โอเคอ่ารอบหนึ่งรอบครับหนึ่งรอบอ่า ประมาณนี้ครับนี่ นั่นเนี่ยโอ้เป็นยังไงครับนะมา รับรองคุณลูกค้าครับไม่เป็นรอยครับบริการถึงแน่นอนครับ ถึงอย่างปลอดภัยแน่นอนครับ เหลือไว้ร้อยหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรถามลูกค้าก่อนเขา เขาชอบไอ้ครอบดุมกับน็อตสีอะไร นะครับเราก็จะทำการ อ่า จัดของแถมมาให้ด้านในนะครับเนาะอ่าตอนนี้ก็ ล้อพร้อมยางส่งลูกค้าที่จังหวัดสกลนคร อ่าเราก็จะแพ็คไปอย่างนี้เลยครับรอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการแพ็คนะครับว่าเราแพ็คของให้ไงตัวนี้เป็นของแถมนะครับ จับช่วยพี่เขาดิ แถม อ่าของแถมก็มีข้อเบรกแล้วก็น็อตสีนะครับอ่าถึงเป็นล้อมือสองเราก็แถมให้นะครับจากร้านก้องล้อซิ่งนี้ครับแถมให้เลยนะครับ เอายาวๆให้มันพันพันได้ อ่า ให้มันพันรอบพอดี อ่าแล้วก็ค่อยเอาจับออก หงายก็ได้หงายก็ได้หนึ่งหงายหรือคว่ำก็ได้ ง่ายสะดวก เออ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอ่างั้นเอาปิดก่อนหนึ่งฟัง
เออ ประคอง เอาหมุนเลยเหรอ ปล่อย
ปล่อยวางวางก่อนวางก่อน
วาง
หมุนก่อนรอบนึง เดี๋ยวอันนี้ต้องติดสองฝั่ง อ่าติดที่อยู่ให้ลูกค้านะครับเมื่อกี้เราก็แพ็คของแพ็คน็อตแพ็คของแถมครอบเบรกนะครับเข้าไปที่ด้านหลังตอนนี้เราก็ อ่าที่อยู่ของลูกค้านะครับนี่ติดไปอย่างนี้เลย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ขึ้นรถนะครับเราก็จะไปส่งที่ขนส่งเอกชนเนาะตัวนี้ทุกวันนี้สมัยนี้นะครับอ่ามีบริการขนส่งที่ทันสมัยแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องวิ่งส่งเองนะครับใกล้ไกลหรือแค่ไหนครับ เราสามารถนะครับเลือกใช้บริการขนส่งเอกชนนะครับ โดยผู้ชำนาญนะครับอ่าเพราะว่าขนส่งเนี่ยเขาวิ่งทุกวันนะครับเขาชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดีนะครับอ่าเราแค่เอาไปฝากนะครับแล้วก็แพ็คของให้ดีๆนะครับเพื่อป้องกันแม็กยางสินค้าของเรานะครับไม่ให้เป็นรอยแค่นั้นพอรับรองว่าถึงบ้านลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับอ่าต้องแพ็คดีๆนะครับย้ำต้องแพ็คดีๆถ้าเราวางไปก็อาจจะเป็นรอยถึงลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็ทำการแพ็คปิดอ่าหน้าแม็กนะครับอ่าโดยไม่ให้สัมผัสกับอ่าชิ้นของ ที่ลูกค้าอ่าหลายๆเจ้านะครับขนส่งส่งขนส่งเอกชนไปด้วยกันนะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะยกขึ้นรถเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับใครสนใจแม็กยางอะไหล่ซิ่งครับอ่าเรียกใช้บริการก้องล้อซิ่งชลบุรีได้เลยนะครับ เรามีบริการส่งถึงที่ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณมาทางอ่าแฟนเพจนะครับหรือว่า YouTube นะครับ อ่าคุณลูกค้าตรงนี้อ่า อ่าเจ้าของล้อคันนี้นะครับ ก็ดูอ่าล้อมาจากช่องทาง YouTube นะครับก็ส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับการทำคลิปวิดีโอนี้ก็ อ่า เพื่อให้ลูกค้านะครับว่าการันตีว่าจะได้รับของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บางท่านอาจจะเห็นการปิดขายแต่ไม่เคยเห็นวิธีการจัดส่งนะครับว่าเราจะส่งตจวอย่างไรนะครับไม่ต้องกลัวเราโกงนะครับเพราะว่าทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมีหน้าร้านอย่างแน่นอนครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเรามีชัดเจนนะครับอ่าเบอร์โทรศัพท์เรามีติดต่อชัดเจนมีปัญหาอะไรนะครับโทรมาได้เลยนะครับอ่าตรงนี้ก็มีนะครับที่อยู่เบอร์โทรสำหรับ อ่าที่ รีวิวอยู่ครับอ่านี่คุณลูกค้านะครับร้อยตำรวจตรีนะครับเดชาชัยนะครับพรหมจันทรานะครับตัวนี้อ่าทุนตำรวจยังไว้ใจร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ คุณลูกค้าที่เป็นประชาชนสบายใจได้นะครับส่งถึงแน่นอนส่งถึงแน่นอนครับขอบคุณอ่าร้อยตำรวจตรีเดชาชัยด้วยนะครับที่ไว้ใจร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ อ่าล้อมือหนึ่งมือสองแม็กยางเพียบๆแน่นอนนะครับอ่า เดี๋ยวไปตามดูครับว่าเราจะไปส่งขนส่งที่ไหนไปชมครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าเราจะไปส่งยางที่ไหนตามไปชมครับ ครับผมครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงขนส่งแล้วนะครับขนส่งอ่าพัสดุด่วนนะครับขนส่งของชิ้นใหญ่นะครับตอนนี้อ่าส่งพัสดุด่วนครับทั่วไทยเลยนะครับอ่ามาถึงวันที่เรียบร้อยแล้วห่างจากร้านเราประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลนะครับเรามาส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกค่าบริการนะครับ สั่งล้อยางจากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้เราส่งให้ฟรีเลยครับส่งด่วนให้เลยครับอ่าดูจากรถมาส่งก็ด่วนจริงๆครับด่วนด่วนมาเลยครับด่วนมาเลย เดี๋ยวตามไปดูวิธีการอ่า อ่าส่งล้อดีกว่าว่าเราทำยังไงบ้างครับไปชมครับ ครับ วัดอุณหภูมิก่อนนะจ๊ะ
อุณหภูมิร่างกายปกติ
ปกติ อ่าที่อยู่ลูกค้าเรียบร้อยรีวิวส่งล้อซะหน่อยพี่ ลง YouTube อ่ะจากนั้นเราก็มาเช็คดูอีกทีเนาะ ชื่อที่อยู่ลูกค้าที่เราเขียนกับอ่าเราให้อ่าบริษัทขนส่งนะครับเขาออกมาว่าอ่าตรงกันที่อยู่ตรงกันเบอร์โทรไหมที่สำคัญก็ต้องเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรลูกค้านะครับอ่าชื่อที่อยู่เบอร์โทรต้องตรงกันนะครับหลังจากนั้นก็เราจะมีสองส่วนครับแล้วก็ติดในส่วนของ อ่านี่ในส่วนของที่ขนส่งก็ติดให้เราก็ติดไปเลยจะมีสองชิ้นอย่างนี้ครับในหนึ่งล้ออ่า ครับติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ก็จะทำการยกลงนะครับ ยกลงอ่าเดี๋ยวขอเวลายกลงสักนิดนึงครับ ยกลงมาเพื่อที่มาตั้งด้านหน้านะ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอเวลายกลงก่อนก็ตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งล้อยาง อ่า ตรงนี้ส่งไปที่ จังหวัดสกลนครนะครับ สกลนครรอรับได้เลยนะครับ สกลนครรอรับได้เลย อ่า เบอร์โทรถูกต้องนะครับ อ่า ชื่อเบอร์โทรถูกต้องครับ ขอบคุณร้อยตำรวจอ่าตรีนะครับ เดชาชัยนะครับ พรหมจันทานะครับที่ไว้ใจใช้บริการก้องล้อซิ่งทุเลครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีใบเสร็จตัวนี้นะครับ แล้ว ผมก็จะเก็บไว้นะครับสำหรับเวลาของอ่า ถึงช้าหรือยังไม่ถึงเราก็จะมีเบอร์โทรหรือมีมีอ่าเขาเรียกว่า เลขพัสดุนะครับ สามารถจะโทรเช็คของนะครับ ว่าตอนนี้สินค้าที่เราส่งนะครับ ถึงไหนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก้องล้อซิ่งชลบุรีขอรีไว้ รีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อสำหรับนะครับ ให้คุณลูกค้าไว้วางใจนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งครับ สั่งของที่นี่ได้ของชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ